สวัสดีค่ะ มาฟังดวง สิบสอง ปีนักษัตรกันนะคะ ในรายสัปดาห์นะคะ สัปดาห์ที่ สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยสิบแปด นะคะ เรามาดูคนที่เกิดปีชวดกันเลยนะ ในรอบสัปดาห์นี้คนปีชวดเป็นยังไงอะ เรามาดูค่ะ มาดูซิว่าเจ้าชะตาซิวาสนาเจ้าชะตาเป็นยังไงนะคะ อุ้ยนะคะ ได้ไพ่ขึ้นมานะคะ เป็นไพ่ Hanged Man นะคะ ไพ่ Hanged Man นี่จะบอกว่าเป็นไพ่ที่ต้องแบบว่าต้องอดทนน่ะ เออ นะคะ เจ้าชะตานะคะ Hanged Man ประกอบประกบด้วย สี่ ดาบนะคะ Four of Swords แบบนี้ อ่ะ เรามาดูกันก่อนค่ะ นะคะ ปีชวดเป็นไงบ้าง สบายดีอยู่ไหม อันดับแรกนะคะ ไพ่ขึ้นมาแบบนี้ มีกสอง มีอยู่ไม่กี่อย่าง อันดับแรกนะคะ ปีชวดกำลังป่วย กำลังไม่สบายนะคะ หรือป่วยแล้วเป็นเป็นหายหายนะคะ ดูวาสนาเจ้าชะตาก่อนนะนะคะ นะ หรือบางคนบางกรณีงานน้อยตกงานนะคะ หรือในช่วงของระยะเวลารองาน ถ้าคนปีชวดเนี่ยกำลังรองานอยู่นะคะ ถ้าพูดถึงว่าคุณเป็นกลุ่มของคนที่กำลังรองานอยู่นะคะ ใครที่สมัครงานไว้แล้ว รอข่าวคราวเกี่ยวเรื่องของงานนะคะ ในอนาคตอันใกล้เนี่ยนะคะ ก็จะได้ข่าวคราวเกี่ยวเรื่องของการทำงานการต่อยอดนะคะ มีคนมาเสนองานให้ มีคนมาหยิบยื่นงานให้เกี่ยวเรื่องของงานนะคะ ส่วนใหญ่แล้วที่หมอพิมพ์มองว่ามีโอกาสที่จะได้นะคะ มีโอกาสที่จะได้นะสำหรับใครที่รอคอยงานมานานมากแล้ว แต่ก็ต้องเผื่อใจไว้นะปีชวด เป็นงานที่เราไม่ค่อยถนัด งานที่เราไม่อยากทำ อาจจะได้ทำแล้ว อาจจะมีเกณฑ์ไม่ผ่านโปรนะคะ หรือว่าแบบได้แค่ประคับประคองไป ทำอาจจะได้เป็นระยะเวลาที่แบบไม่ใช่งานที่มั่นคง เออ นะคะ สำหรับใครที่กำลังมองหางานนะ นะคะ แต่ในกลุ่มของใครที่มีงานประจำ คนปีชวดงานประจำช่วงนี้นะคะ ร่างกายไม่ค่อยพร้อม ไม่ใช่ว่างานไม่มีนะ คนที่มีงานประจำงานเยอะค่ะนะคะ แต่แบ่งเวลาไม่ถูกนะคะ บางทีแบบอยากจะลุกขึ้นมาทำงาน ตัวเองก็ไม่สบายนะคะ รู้สึกป่วยนะคะ รู้สึกป่วย รู้สึกแบบมันแบบร่างกายไม่พร้อมอะ ได้รับผลกระทบหลายๆอย่างอะไรประมาณนี้ค่ะนะคะ อารมณ์นี่ต้องบอกก่อนนะคะ ว่าอุปสรรคปัญหาของคนที่เกิดปีชวดเนี่ยนะคะ งานมีนะคะ แต่อารมณ์มันไม่ได้อารมณ์มันไม่ได้ feeling นะคะ ถ้า feeling มันมานะคะเขาเรียกง่ายว่าดวงชะตาแบบเนี้ย คนปีชวดเงินมาปัญหาจบ กำลังใจมาเต็มเปี่ยมเลย อยากได้เงินก้อนนะคะ อยากได้เงินเยอะๆนะคะ แต่ถ้าเกิดมีเงินมาปุ๊บ อะไรที่มาแบบมีข้อเสนอเกี่ยวเรื่องของเงินเยอะๆ เงินก้อนอะไรเข้ามาเนี่ย กำลังใจมาทันทีเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเงินไม่หนาพอ เงินไม่พอเนี่ย คือใจมันแป้วนะคะ มันขาดแรงบันดาลใจ ขาด feeling ในการทำงาน เออ ในกลุ่มของคนที่แบบมีงานทำอยู่นะ หรือว่าทำไปอย่างนั้นแหละค่ะ ทำตามหน้าที่ไปให้มันจบๆ มันเสร็จไปนะคะ ในกลุ่มของคนที่ทำงานประจำนะ ใครที่มีงานมากกว่าหนึ่งอย่าง สองอย่างนะคะ มันแบ่งเวลาไม่ถูก งานบางอย่างก็เสร็จบ้าง งานบางอย่างไม่สำเร็จบ้างต้องเลือกค่ะ ว่าอันไหนงานที่ต้องมาก่อนมาหลัง first in first out นะคะ ทำงานที่ยากก่อนนะคะ เราค่อยมาวางวางแผนงานที่ง่ายหรืองานที่เงินน้อยกว่านะคะ ค่อยๆจัดสรรระบบไปจ้ะนะคะ สำหรับเรื่องของงานนะจ๊ะ อ่ะมาดูพ่อค้าแม่ขายกันบ้างนะคะ เป็นยังไงบ้างกลุ่มพ่อค้าแม่ขายนะคะ ขายออฟไลน์ออนไลน์นะคะ ช่วงนี้พอขายได้ลูกค้าพอมีแต่กำลังซื้อของลูกค้าได้ลดน้อยลง อาจจะได้ผล กระทบจากเศรษฐกิจจากปัญหาในครัวเรือนค่าใช้จ่าย บางคนก็ไม่อยากจ่ายไงเขาจะเลือกจ่ายในสิ่งที่จำเป็นก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ เงินค่อนข้างที่จะหาค่อนข้างที่จะยากนะจ๊ะ แต่ใครที่เป็นอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของเซลล์แนะนำสินค้าอะไรพวกนี้นะคะ ก็ยังไปได้นะคะ การงานซะส่วนใหญ่ช่วงนี้นะคะ เป็นงานที่เน้นเกี่ยวกับได้ผลดีงานศึกษางานทางด้านปรึกษานะคะ งานที่ปรึกษางาน consult นะคะ หรือว่า งานสายครูบาอาจารย์พวกนี้นะคะ ยังพอประคับประคองไปได้นะคะ หรือสื่อการเรียนการสอนก็ได้ค่ะนะคะสำหรับเรื่องงาน แต่หมอพิมพ์แนะนำนะคนปีชวดเนี่ยนะคะ ถ้าต้องการแบบใจอยากเปลี่ยนแปลงใจอยากมีการเปลี่ยนแปลงนะคะอยากมีการเปลี่ยนแปลงที่ทำงานนะคะ การงานนะคะ แต่ว่ามันติดกับไพ่สามดาบไงนะคะ ถึงมีคนมาเสนอหรือว่ามองหาช่องทางได้แล้ว แต่ใจของคนปีชวดอะไม่พร้อมที่จะรับข้อเสนอ กลัวการเปลี่ยนแปลงกลัวเจ็บตัวรวมถึงไปร่วมรวมถึงเรื่องการลงทุนด้วยนะนะคะ จะลงทุนก็กลัวได้ไม่คุ้มเสียอะไรประมาณนี้ค่ะ แนะนำเลยใครมาชวนคุณไปลงทุนอ่ะ คุณอาจจะเรียนรู้ได้รับฟังข้อเสนอแนะได้นะคะ แต่ไม่แนะนำให้ไปกู้ไปยืมมาเพื่อเป็นการลงทุนในธุรกิจของคุณนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่คุ้มเสีย หรือถ้าลงทุนไปแล้วนานกว่าจะได้ผลกำไรตอบกลับมานะคะ มันไม่ทันใช้อ่ะ เอางี้แล้วกัน แนะนำเลยค่ะว่าจะต้องแบบ ไม่ให้ลงทุนดีกว่า ไม่แนะนำนะคะ คือมีมีต้นทุนอะไรก็ทำไปอย่างนั้นก่อน นะคะ มีอะไรก็ทำไปเอาเข้าที่ไหวประคับประคองนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ ความรับผิดชอบของชาวปีชวดนะคะ ก็เยอะเหมือนกันนะคะ ความรู้สึกในใจเนี่ยคือแบบความคาดหวังแหละอยากมีโชค อยากได้เงินก้อนเข้ามาหมุนอะไรประมาณนี้นะคะ แต่โอกาสภาวะของเรื่องของความโชคดีอ่ะเท่าที่หมอพิมพ์เห็นอะนะคะ หมอพิมพ์ให้อยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคนอันใกล้เนี่ยนะคะ มันจะมีเงินเข้ามาหมุน แต่มันจะเป็นเงินที่มีคนอื่นหยิบยื่นให้มาจากงานก็ได้นะคะ มาจากของการขยับขยายเกี่ยวเรื่องของงานก็ได้ แต่ว่าได้ช้า เงินฟังนะคะ ปีชวดหวังอะไรได้ ได้ช้า แต่ได้ค่ามาแค่ได้แค่หมุน ยกตัวอย่างเช่น คุณจะได้รับเงิน เงินอะไรก็แล้วแต่ที่มาเนี่ย จะเป็นลักษณะของการแบ่งจ่าย เออ ไม่ได้เต็มที่นะคะ ถ้าลูกหนี้จะเอาเงินมาคืนคุณ ก็ได้เป็นลักษณะของการแบ่งนะคะ เก็บเล็กผสมน้อยไม่ได้เงินก้อน ถ้าคุณคาดหวังกับเรื่องของเงินก้อนอยู่นะคะ มันก็จะได้ครึ่งหนึ่งนะคะ หรือไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง เออ ต้องบอกก่อนนะคะ เพราะว่าเราต้องเตือนกันก่อนแหละ เพราะว่าไม่งั้นปีชวดจะหวังเยอะไม่ได้นะคะ มันจะผิดหวัง อืม อ่า โอเคนะ นะคะ แล้วก็มาดูของเรื่องของแบบ เรื่องการเงินนะคะ เอาย้อนกลับเรื่องการเงินก่อน จะมีผู้หญิงผิวตรงข้ามนะคะ ผิวตรงข้ามกับคุณอะเจ้าชะตานะคะ ให้ความช่วยเหลือผู้หญิงเอื้อประโยชน์ได้มากกว่านะคะ ได้มากกว่าผู้ชายนะ อืม เป็นแบบนั้นอ่ะมาดูเรื่องของความรักค่ะ ความรักปีชวดเนี่ยนะคะ ถ้าคนที่มีคู่อยู่แล้วว่าช่วงนี้ต้องดูก่อนนะคะ ถ้าแฟนไม่ป่วยก็จะมีปัญหาระหองระแหงกันนะคะ อยากจบอยากเลิกแต่เลิกไม่ได้นะคะสำหรับครอบครัวไหนที่มีปัญหากัน มันเขาเรียกว่าอะไรรู้ป่ะ คือบริวารสร้างปัญหานะคะ บริวารสร้างปัญหาก็กระทบกระทั่งมาถึงคนที่เป็นเจ้าชะตาปีชวดอะนะคะ ก็จะได้รับผลกระทบของความเครียดไปด้วย รู้สึกมันถึงทางตันแล้วนะคะ ถ้าไม่ทะเลาะกันเรื่องเงินเรื่องทอง จะทะเลาะกันเรื่องสุขภาพนะคะ หรือจะเครียดนะคะ จะเครียดกับเรื่องของสุขภาพของคนรักและแฟนค่ะนะคะนะ หรืออีกในหนึ่ง ต่อให้มีแฟนก็ช่วยอะไรไม่ได้นะคะ ช่วงนี้แฟนก็เหมือนแบบ คือเราก็เบื่อแฟน แฟนก็เบื่อเรานะคะ เบื่อกับพฤติกรรมบางสิ่งบางอย่างไม่เปลี่ยนแปลง สุดท้ายแล้วเนี่ยคนปีชวดอะนะคะ ต้องเป็นตนเป็นที่พึ่งแห่งตน รอระยะเวลาค่ะ ถ้ามีเรื่องไม่สบายใจก็ไม่ต้องเล่าคนอื่นเขาฟัง เพราะว่ามันมีคนอื่นที่เขาจะเหมือนแบบ เขาเรียกว่าคอย อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ คอยทิ่มคอยแทงมากกว่า ไม่ได้ส่งเสริมให้ให้เรารู้สึกดีขึ้นมากกว่านี้นะคะ มันเป็นช่วงระยะเวลาที่เราจะต้องแบบใช้ระยะเวลาในการแก้ไขปัญหาดีกว่า เออ นะคะ ชาวปีชวดเป็นแบบนี้นะคะ แต่ข้อดีนะคะ เงินมีโอกาสเข้ามาหมุนเงินได้ การงานมีคนหยิบยื่นให้นะคะ แต่ต้องระวังของเรื่องการปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งกับคนในครอบครัวและครัวเรือนของคุณค่ะนะจ๊ะ โชคลาภแหละ เออ นะคะ โชคลาภของคนปีชวดเหรอนะคะ วาสนาของเจ้าชะตาไม่เด่นเรื่องโชคลาภนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าห้ามไม่ได้อยากซื้อจริงๆในช่วงในรอบสัปดาห์นี้เออ มันก็จะมีวันที่สิบหกใช่ไหมนะคะ ซื้อต้องซื้อเลขกลับนะคะ เลขกลับนะนะคะ มันเลขที่เราคิดว่ามันไม่คิดว่าจะออกอะนะคะ ซื้อต้องกลับตัวเลขด้วยนะคะ เอาตรงๆไม่ได้นะคะ อายุใครที่แบบคนป่วยเลขเตียงเลขลงศพที่เราไปทำบุญเลยพวกเนี้ยนะคะ ก็ลองซื้อดูนะคะ ลองซื้อดูหรือซื้อติดไปนวมไว้จะห้ามไม่ให้ซื้อมันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าคุณกำลังคาดหวังโชคลาภและเงินก้อนอยู่ใช่ไหมนะคะ ถ้ามีคนเจ็บคนจากอายุคนแก่ได้หมดเลยค่ะนะคะ ลองซื้อติดไปนวมไว้ดูนะคะนะ เอาละค่ะนะคะ มาดูกลับมาดูความรักสำหรับเรื่องคนโสดเหรอคุณนะคะ ช่วงนี้โสดไปก่อนไหม มันจะมีคนเข้ามาให้เลือกนะคะ ถ้าโสดจริงหมอพิมพ์จะมองเห็นว่าจะมีคนเข้ามาคุยเข้ามาพูดเข้ามาคุยในช่วงของเดือนสิงหาคมไปแล้วนะคะ ต่อให้คุณมีคนคุยมันไม่ชัดเจนนะคะ ไม่ชัดเจนเกี่ยวเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เกี่ยวเรื่องของความรักนะจ๊ะ อ่ะมาดูวันที่ดีค่ะ วันที่ดีของปีชวดเลยนะคะ วันที่ดีของคุณก็จะเป็นวันที่เท่าไหร่ สิบห้า อืม วันที่สิบห้าดีนะคะ วันที่สิบห้า สิบแปด ดีนะคะ วันที่ สิบห้า สิบแปด และวันที่นะคะ ยี่สิบเอ็ด ดีค่ะนะคะนะ ยี่สิบเอ็ด ดีนะ ใครที่ป่วยอยู่ร่างกายเหมือนเหมือนทรงๆอ่ะ ความดันเวียนหัวนะคะ ไมกรงไมเกรนมากันหมดเลย มันเหมือนถ้าจะแยกร่างอะไรประมาณนี้นะคะ มันเหมือนร่างกายธาตุดินความความอะไรเขาเรียกอะไรนะ การทรงตัวนะคะ ธาตุดินในการทรงตัวไม่ค่อยดีเท่าที่ควรลุกขึ้นมาเวียนหัวอะไรพวกนี้เออบ้านหมุนก็มีนะนะคะสำหรับคนที่เกิดปีชวดนะจ๊ะเบาๆก็ปวดหลัง แนะนำเกี่ยวกับเรื่องสถานที่ฮวงจุ้ยสิ่งแวดล้อมที่บ้านใครมีกระจกใช่ไหมมีกระจกสองหน้านะคะ กระจกห้องน้ำกระจกไม่ว่าจะเป็นกระจกห้องทำงานเช็ดค่ะคุณขาเช็ดให้ใสเลยนะคะ อะไรที่มันอึดอัดอึดอัดอยู่ลองแก้ฮวงจุ้ยดูนะคะ มันจะได้โล่งโปร่งสบายบ้างนะคะ เอาที่แบบเราทำได้นะนะคะ บางคนก็จะไปแบบสวดมนต์ไหว้พระเอาตามที่คุณสะดวกเลยนะคะ ตามที่คุณสะดวกนะจ๊ะเนาะ อ่าเป็นอย่างนั้นนะคะอ่ะช่วงนี้นะคะสำหรับทิศที่ดีของคุณทิศที่ดีของคุณหมอพิมพ์มองว่าทิศก็ไม่โดดเด่นนะคะ ไม่โดดเด่นนะเกี่ยวเรื่องของทิศค่ะนะคะ เอามาดูเกี่ยวเรื่องของสีเลยนะคะ เสื้อผ้าที่ใส่สีไหนแล้วมันแบบพอช่วยเราได้นิดนึงนะคะ ถ้าจะเห็นก็เป็นสีเขียวค่ะ สีเขียวเลยนะคะไปกระตุ้นเกี่ยวเรื่องของการเงินและของทรัพย์ของคุณนะ เน้นเป็นเขียวและขาวค่ะคุณขา เขียวขาวได้หมอพิมพ์เห็นแค่สองสีเท่านี้นะจ๊ะอ่ะ โอเคค่ะนะคะมาดูเรื่องเลขกันเลยนะคะ เรื่องเลขเนี่ยที่เห็นหน้าไพ่เนี่ยก็จะเป็นหนึ่งสองหนึ่งหกนะคะหนึ่งสองหนึ่งหกนะแปดสี่สี่แปดจ้ะแปดสี่สี่แปดห้าหนึ่งค่ะนะคะแปดสี่สี่แปดและห้าหนึ่งและหนึ่งสามและสามแปดแปดสามค่ะนะคะที่ชอบแต่บอกแล้วว่าไม่ค่อยโดดเด่นเรื่องโชคลาภแค่คุณไม่ป่วยไม่เจ็บนะคะช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของคนที่เกิดเป็นปีชวดแล้วค่ะ นะจ๊ะอ่ะโอเคนะคะมานะคะนี่คือดวงโดยรวมนะคะของคนที่เกิดในปีชวดนะคะในรอบสัปดาห์นี้นะคะค่อยๆเข้าประคองยังไม่มีอะไรโดดเด่นมากมายมันเหมือนยิ่งหวังยิ่งช้าแก้เคล็ดนิดนึงเราไม่ต้องหวังเท่านั้นเองนะคะ ทำบุญลงศพผ้าขาวห่อศพได้นะคะเพื่อเป็นการเสริมดวงแก้เคล็ดหรือบริจาคเลือดได้เอาละค่ะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ